นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอสุทินางนิมนต์ก่อนเด้อค่ะ นางอาสาวะขยาวหังนิพพานังโหตุเอาผู้ขาขาวดังดอกบัว ยกใส่หัวบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมน้อมนำถวายพระสงฆ์มุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้มีความสุขสำราญในอนาคตการอันใกล้นี้สาธุ สาธุ เอาลูกเอาเอาใส่บาตรปูเลยก่อนเอา แม่จะได้อธิษฐานบุญด้วยอ่ะไป เอาลุกขึ้นเร็วหลวงปู่น้อยท่านจะไป
แม่เป็นใส่บาคนแม่เป็นใส่ยาแม่อยากเป็น
บ่บ่ได้ไทยบ่ได้ไทยแม่ไทยไปเลยเอาขวดน้ำอ่ะ อ่ะกวดน้ำลูก
กวดน้ำรับพรกับแม่ไม่กวดแม่ต้องกวดเอง
อ่ะอ่ะกวดน้ำเอง
สาธุ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
อ่ะพนมมือไว้ลูก
สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
พนมมืองาม
จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส
งามงาม มืองามงามมือต้องชิดกัน
ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ
มือชิดกัน
นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
มือชิดกัน
สุขัง พะลัง
มือชิดกันอย่างนี้ สาธุนี่ชิดกัน สาธุไปไปกวดน้ำทีนี้เร็ว
ร่อง
นี่มามากวดน้ำมา
มา แม่ อยู่ข้าง
เดี๋ยวมากวดใส่บ้านยายกรุงตรงนี้ก็ได้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย
ว่า
อ่ะปล่อยมือ
สาม สาม
เออแม่ธรณีแม่คงคาเป็นทิพยานบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ขอบรรพบุรุษได้รับอุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นขอให้ท่านได้รับผลบุญและร่วมโมทนาสาธุค่ะสาธุ สาธุค่ะ ร่วมโมทนาบุญกับน้องเด้อเอาพนมมืองามลูก
วาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ตั้งใจตั้งใจ อย่าพูดนะ พนมมือ สุขัง สาธุงามสาธุ เอาใส่บาตรหลวงปู่แล้วลูก
เอาไปไว้ในถาดก่อนไหมเอาผักไปไว้ที่ถาดก่อน แล้วดึงออกมาทำไม
ฮะ มา
ติงตองละติงตองละ
อ่ะสองมือนะลูกนะสาธุครับเก่งมากลูก
สาธ
อ่านั่งงามๆนะพนมมืองาม
ุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
โมทนาสาธุกับน้องนะคะ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุโอ้เจ๋งจังเลยโอ้กราบหลวงปู่ด้วย
เจริญ แผลเลยเหรอ
มือสิลูก อ่ะนั่งลง นั่งงามๆโมทนาสาธุกับน้องนะคะ
อภิวาทนาสี ลิสนิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พะ ลัง
สาธุครับ เก่งลูกเก่ง อ่ะนั่งงามๆ
อภิวาทนะสีลิสสะ
โมทนาบุญกับน้องนะคะ
นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เก่งมากลูกสาธุครับ
ชัยสิทธิธนังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุโนจะโภคังพุทธิเจสวาสวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธ
สาธุค่ะ
ุ เก่งมาก
เออไม่ต้อง